ดีที่เจ้าทั้งสองได้ทำบุญร่วมชาติได้ตักบาตรร่วมขันได้เด็ดดอกบุษบาประทุมชาติบัวขาวสะอาดจงกลนีนำไปไหว้พระศรีอริยไมตรีบุญทั้งสองจึงได้ครองคู่กันมาวันนี้ทางคณะท่านเจ้าบ่าวได้ยกขันหมากมาขันหมาก ทั้งหมดเรียกว่า101 7ชั้นฉายมีนางทั้งสี่คือนางสุธรรมาสุนันทาสุจิตราและสุชาดาเป็นผู้นำขันหมากมานางทั้งสี่นี้เป็นเอกอัครมเหสีของพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่ครั้นว่าได้กาลพิธีจะได้ทำการเซ่นผีกันต่อไปนะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเค กาเมจรูเปคิริสิขรัตตเตจันตริเควิมานเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคหะเนเคหวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชระทรวิสเมยขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนการโรอยัมพทันตา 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 สี สีวันนี้เป็นวันดีเป็นราศีสุภมงคลข้าพเจ้าจะขอย่อยนประดิษฐานขึ้นทันใด ขออำนวยอวยพรขอย่อกรขึ้นไหวท่านพ่อท่านแม่ท่านเฒ่าแก่ผู้ใหญ่ญาติกาฝูงผีไม่ว่าผู้ดีเข็นใจ ผีเรือนแม่พ่อผีหอผูกใหม่ขอเชิญท่านทั้งหลายมาพร้อมกันในวันนี้วันนี้หรือก็เป็นวันดีท่านเศรษฐีผู้ใหญ่ท่านจะเอาแก้วเข้ามาเกยจะเอาเขยเข้ามาฝากจะเอาขันหมากเข้ามาให้ได้จัดแจงแต่งไว้ทั้งส้มสูกลูกไม้ขนมหลายกองเกียนขนมผิงฝอยทองล้วนแต่ของจำเนียนจันอักงาเจียนผลไม้นานาส้มซ่าส้มยำลูกพับทับจีนลูกอินทผาลัมขนมต้มลูกใหญ่กล้วยไข่กล้วยน้ำมะพร้าวอ่อนอ้อยลำเหล้าเป็ดหมูหันห่อหมกทอดมันสารพันที่จะมี อภิเษกสองสีเซ่นผีทั้งหลายผีพูดผีพายแม่ซื้อรักษา ที่ได้เลี้ยงได้ดูทั้งผีปู่ผีย่าผียายผีตาตามประดาพี่น้องผีเกี่ยวผีดองทั้งสองพ้องกันอย่าขึงเครียดเดียดฉันขบฟันเข็นเขี้ยวจะมาเป็นพี่เป็นน้องจะมาเป็นทองแผ่นเดียวอย่าได้พิโรธโกรธเกี้ยวช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู ผัวเมียทั้งคู่ให้เจ้าอยู่สบายเชิญเสร็จเสด็จเข้ามาคุ้มครองรักษาคุ้มโพยคุ้มภัยคุ้มทั้งเสนียดจันไรขออย่าให้มีมาคุ้มให้สารพัดอย่าให้หนูกัดหลังคาคุ้มทั้งพนุ่งมุงฝาพร้อมป่ายุงช้างครอบครองซองราโรคาเบาบางคุ้มลูกคุ้มเต้าคุ้มทั้งข้าเมาตาลสางญาติกาผีสางคุ้มครองป้องกันลูกเปรตเศษนรกกยาจกอทันขออย่าให้เขามาเกิดในครรภ์ขอเชิญเทวดาจุติลงมาจากสวรรค์เพื่อจะมาเป็นลูกเป็นเต้าเมื่อเจ้าจะมีครรภ์ข้าจะขอร่ำพันทั้งจั่วทั้งฝาลอดแปรอกไก่ผีประตูหน้าต่างเสาดั้งเสากลางผีสางนางไม้ที่ได้ปลูกเรือนอยู่สองเจ้าทั้งคู่ก็ขอให้อยู่สบายคุ้มโพยคุ้มภัยคุ้มทั้งเสนียดจันไรสิ่งร้ายก็อย่าได้มีให้สวัสดีมงคลให้เกิดมรรคเกิดผลแด่ตนเจ้าทั้งสอง ยกขึ้นมาตั้งพักหินหนักฟักทองเครื่องสินสมรสยกขึ้นมาหมดตั้งไว้ในห้องเช็ดหน้าดอกคำขันน้ำพานลองหวีกระจกคันช่องโถแป้งน้ำมันยี่ผู้ปูนอนฟูกหมอนม่านกั้นเตียงตังอัฐจันกระโถนขันเชี่ยนหมากมีดพับตรับนาคพานหมากซองภูเครื่องกินเครื่องอยู่ขันน้ำจอกลอยแหนบใหญ่ไม้สอยสาวน้อยหาไว้เมื่อเจ้าจะออกเรือนไปเจ้าจะได้ครองกัน เจ้าค่อยผ่อนค่อยผันปฏิบัติผัวตนจะได้เกิดเป็นมงคลแก่ตนทุกวันอีกทั้งไม้สีฟันขันน้ำบ้วนปากดูพลูดูหมากทั้งตรับสีพึ่งอย่าตั้งปึงเอาผัว อย่าทำชั่วถึงผู้ใหญ่เราสอนเจ้าเข้าไว้จงเร่งจดจำเวลาค่ำอย่าเที่ยวเตอย่าโลเลแกล้งแชร์เชือนการเย้าเรือนเตือนข้าไทยทุกสิ่งไปให้ทั่วสิ้นเมื่อผัวจะกินดูจัดแจงหุงต้มแกงแต่งไว้ท่าต้มผักหญ้าปลาย่างไฟ แกงปลาไหลอย่าใส่ผักให้มากนักไม่สู้ดีอย่าจู้จี้ทำหงุดหงิดถ้าผัวผิดอย่าบ้าบนรับหลังคนจึงค่อยว่าฟังคำข้าที่สอนไว้จะให้พรสอนเจ้าไปเกี่ยวดองทั้งสองข้างถ้าพลาดพังลูกเขยใหม่คำโบราณท่านว่าให้ดูอัจฉาอาศัยแม่ผัวกับลูกสะใภ้อย่าขึงเครียดเดียดฉันทั้งสองคองกันให้เป็นฉันผัวเมีย อย่าเรียกเมียว่าอีนะมันไม่ดีแก่ตัวฝ่ายว่าเมียก็กลัวฝ่ายว่าผัวก็เกรงอย่าขึ้นมึงขึ้นเองอย่าข่มเหงน้ำใจกันอย่าพูดกระแทกแดกดันหุนหันด่าทอมันจะให้ร้อนถึงแม่ถึงพ่อปู่ย่าตายายอดสูดูร้ายหญิงชายเยอะเยาะผัวผิดเมียพังอดออมกันบ้างยับยั้งจงเหมาะไอ้ผัวก็พูดแต่หวานหวานไอ้เมียก็ขานแต่ไพเราะอย่าพูดมากปากเปาะอย่าทำน้ำใจเสาะหรือมันไม่เหมาะชอบกล เจ้าอย่าทำข้องขัดจงปฏิบัติผัวตนเวลาจะเข้านอนให้ไหว้พระสวดมนต์ถือศีลห้าเป็นต้นสวัสดีมีชัยเมื่อค่ำราตรีเข้าที่กราบเท้าผัวเป็นการดีแก่ตัวไม่มีชั่วสักเวลาฝ่ายข้างผัวก็อย่าได้ช้าจงเร่งให้พรเมียทั้งทรัพย์สินก็จะได้เพิ่มไหลพูนมา ถึงจะมีบุตรีบุตราก็คงจะมาสืบสายจะมีลูกหญิงลูกชายไม่มีชั่วสักคนมาแต่บนฟ้าเทวดานิมนต์จุติประติสนคนชั่วไม่มีสอนเจ้าเท่านี้ดีกว่าเงินทองจงมันทั้งสองฟังคำจำไว้สมบัติของเจ้าก็อย่าให้รู้ขาดสายให้ไหลมาเทมาเหมือนน้ำคงคาบ่อทรายอย่ารู้สิ้นรู้สุดถึงจะมีบุตรก็ขอให้บริสุทธิ์สืบสายจะมีลูกหญิงก็เลี้ยงง่ายจะมีลูกชายก็เลี้ยงคงขอให้อายุยืนยงทั้งสองของกันระงับโศกโรคภัยสิ่งร้ายก็อย่าได้มีให้เจ้าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีให้มีเรือขี่เลี่ยมทองข้าหญิงเหลือหลายข้าชายเนืองนองสรึงคานบ้านช่องวัวควายช้างมาเรือแพนาวาจอดอยู่เต็มท่าสินค้ามากคันให้เจ้ามีเงินนับแสนให้เจ้ามีแหวนนับพันโตกถาดเชี่ยนขันสารพันชัยสอยมุ้งม่านการเย้าข้าบ่าวสาวน้อยเงินทองเบี้ยร้อยใช้สอยคามคันให้ต้นกระประพฤกงอกขึ้นบนหัวนอนตรงหน้าบัญชรผ้าผ่อนแพรพันเจ้าจะนึกสิ่งใดให้สมให้ได้สิ่งนั้นให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา ให้มีโลงช้างโลงม้าฉางข้าวฉางเกลือ ให้เจ้ามีคลังเสื้อคลังผ้าอีกทั้งคลังเงินตาสวยสาอากรเดชะพระพรขอให้ได้กับเจ้าทั้งสองพุทธังกัมมสิทธิธัมมังกัมมสิทธิสังฆังกัมมสิทธิอายุวันโน สุขังพลัง